สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 45 ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่องเปรตพระ หลวงปู่จันทาถาวโรเล่าย้อนประสบการณ์เจอเปรตพระ แม้ก่อนตายบวชมาหลายพรรษา แต่ศีลบกพร่องสุดท้าย เมื่ออำลาโลกนี้ไปก็กลายเป็นเปรต เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เปรตพระบนถ้ำภูพานสารภาพกับหลวงปู่จันทา ว่าบวชพระมาตั้ง100 พรรษาทำไมจึงพลาดพลั้งกลายเป็นเปรตได้ หลวงปู่จันทาถาวโรพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อยอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรสมัยที่ท่าน ไปปลีกวิเวกกับพระอาจารย์บุญพินกตะปุญโญและพระจ่อย ไปอยู่ถ้ำจำปาอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรถ้ำจำปาอยู่บนถ้ำภูพานอีกทีหนึ่ง โยมชาวบ้านแถวนั้นก็พาไปทำที่พักให้อยู่หน้าถ้ำพอค่ำลงท่านก็ทำความเพียรเดินจงกรมจนถึง3 ทุ่มจากนั้นก็ไหว้พระสวดมนต์ต่อด้วยการนั่งภาวนา พอจิตท่านสงบลง ก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้าหน้าถ้ำไม่นานก็พบเทพบุตรลงมาปรากฏกายให้เห็น เป็นชายหนุ่มรูปงามใส่เสื้อแพรพันสีงามตา เข้ามาสนทนาธรรมกับหลวงปู่สักพักก็ลากลับ จากนั้นไม่นาน ก็ปรากฏกายชายโบราณรูปร่างสูงใหญ่ มีหนวดเขายาวรุงรังถึงหน้าอกที่สำคัญใส่สบงอังสะแบบพระด้วย เดินเข้ามาหาหลวงปู่แล้วก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าแล้วพูดว่า ท่านกับผมใครแก่พรรษากว่ากัน หลวงพ่อนั่นแหละแก่พรรษากว่า ก็คงจะจริงอย่างท่านนั่นแหละ พรรษาของผมแก่กว่าท่านแต่คุณธรรมของท่านนั้นแก่กว่าผมมาก อ้าวเพราะเหตุใดเล่าท่าน ก็เพราะว่าท่านเจริญในธรรมเดินจงกรมยืนภาวนานั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหาร ที่มันเป็นอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นการเจริญในธรรมถูกต้องไหมครับ จากนั้นหลวงปู่จันทาก็ถามเปรตพระต่อว่า ท่านเป็นพระบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาอันบริสุทธิ์ แล้วเมื่อลาโลกไปแล้วอย่างต่ำก็ต้อง ไปสวรรค์ถึง2 ชั้น อย่างกลางก็ไปพรหมโลกอย่างสูงก็อรูปภพ หรือสูงสุดก็หลุดพ้นไปนิพพานไปเลย เหตุใดท่านจึงมาตกค้างเป็นเปรตอยู่ที่นี่ ท่านเอ๋ย ข้าพเจ้าได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาในสมัยพระชัยเชษฐา เป็นเจ้าเมืองเวียงจันทร์ในสมัยโบราณ เมื่อบวชมาแล้วอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่แนะนำพร่ำสอนสิ่งใด ว่าเป็นพระต้องมาเป็นธรรมอย่างไรต้องเดินจงกรมยืนภาวนาอดนอนผ่อนอาหารนั่งสมาธิพิจารณาธาตุขันธ์เหมือนอย่างท่านในขณะนี้ บวชเป็นพระมาได้ถึง100 พรรษาก็ไม่ได้ภาวนา ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่อย่างสนุกสนานฉันเช้าฉันเพลทำไร่ไถนาเลี้ยงพระ เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวอย่างฆราวาส บวชมาแล้วก็ล่วงเกินพระวินัยเป็นอาจิน เหลือแต่เพียงแค่ปาราชิกเท่านั้นที่ยังไม่ได้ทำแถมอุปัชฌาย์ยังกล่าวว่า พระเรานั่นคือนาค ฤดูนี้เราเป็นนาคเล่นน้ำไม่บาปกรรมฉะนั้น ก็สนุกสนานกันไปใหญ่เลยละท่าน เล่นน้ำปล้ำผู้หญิงจับอกจับของลับจับของสงวนกัน สนั่นหวั่นไหว แต่อาจารย์ไม่ให้เสพกามเท่านั้น ถึงอย่างนั้นมันก็เกิดความยินดีในกามนั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งกิจวัตรที่ทำกันเป็นประจำตอนเป็นพระ เพราะคิดว่าเมื่อล่วงเกินพระวินัยแล้วก็สามารถมาปลงอาบัติได้ คือมาขอขมาลาโทษได้ นั่นแหละคือความไม่ดีทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำตอนเป็นพระจึงต้องส่งผลให้มาเป็นเปรตตกค้างอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นหลวงปู่ ก็กำหนดจิตถามพระธรรมว่าเปรตตนนี้เคยเป็น ญาติกับหลวงปู่ไหม จึงพบว่าเปรตตนนี้เคยเป็นญาติกับหลวงปู่มาหลายภพหลายชาติแล้วเขาทำกรรมไม่ดีจึงต้องมาเกิดเป็นเปรต ควรจะช่วยเหลือเขาเพราะถ้าเราไม่ช่วยก็ไม่มีใครช่วยเขาแล้ว และจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้หลายกับหลายกัน จากนั้นหลวงปู่จึงได้แนะนำเปรตพระว่า พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องหวงอะไรอาวรณ์เมื่อมีพระมีเณรญาติโยมจะเอาไปก็ให้เขาไปเถิด เราจะได้ผมบาปพ้นกรรม เอาเตรียมพระเตรียมรับนะรับศีลรับพร และรับศีลห้าด้วยจะได้พ้นสภาพเปรตได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อข้าพเจ้าเดินจงกรมเสร็จแล้วก็มารับส่วนบุญนะ หลวงปู่อยู่ที่นั่นได้ล่วงมา2 เดือน ท่านจึงได้บอกเปรตพระว่าจะกลับไปจำพรรษากับหลวงปู่บัวสิริปุณโญที่วัดป่าหนองแซงจังหวัดอุดรธานี ปีหน้า ถ้าบุญมาวาสนาส่งจะกลับมาโปรดอีกครั้งหนึ่ง และก็อย่าได้ประมาทเร่งทำความเพียรเดินจงกรมบูชาพระรัตนตรัยเอาบุญไหว้พระสวดมนต์จะได้พ้น ภูมิเปรตไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่ง ช่วยตัวเองนะ อัตตาหิอัตนานะอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่บัว พอพรรษาแล้วก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แต่พอกลับมาก็รู้สึกว่าเบาๆ พวกเปรตพระหายไปไหนกันหมดแล้ว ท่านจึงได้ตั้งจิตภาวนา สอบถามเทวดาแถวนั้นจึงได้ความว่า หลังจากที่ท่านได้มาโปรดเปรตพระ เขาก็ได้เจริญธรรม ตามที่ท่านสอนแล้วก็รักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์ สุดท้ายก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ กันหมดแล้ว โอเคนะครับ สำหรับเรื่องเปรตพระ จากประสบการณ์ของหลวงปู่จันทาถาวโรก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชอบในคลิปของพี่สอชอนะครับ ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ พี่สชจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและขอความว่า สวัสดีครับ